โอเคครับผมก็สวัสดีเพื่อนๆชาวรถคอกซิ่งทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้เราก็อยู่ที่ช่อง นัทคอกซิ่งเกมเมอร์นะครับผมวันนี้เราอยู่กันที่ จังหวัดราชบุรีอำเภอดำเนินสะดวกครับผม นี่นะคลุมผ้ารอเรียบร้อย คลุมผ้ารอแล้วนะฮะเรามาขึ้นมะพร้าวนะครับมะพร้าว นี่นะครับผมตอนนี้เราก็อยู่ที่สวนแล้วนะฮะ ก็คลุมผ้าตามจริงผ้าข้างนี้ไม่ต้องใส่นะครับแต่ว่าเดี๋ยวผมไปเอามะพร้าวต้มด้วย ก็เลยต้องใส่นะ มันมะพร้าวต้มมันโดนน้ำได้นิดหน่อยนะ แต่ว่าเขาไม่ให้โดนน้ำมะพร้าวต้ม ไอ้มะพร้าวนี่โดนน้ำได้อะไร แต่ก็ขึ้นมะพร้าวนี้ก่อนนะครับมะพร้าวเขียวแล้วก็ มาขึ้นมะพร้าวต้มอีกทีหนึ่ง ตอนนี้ก็อยู่ที่สวนอำเภอดำเนินนะครับ คนงานก็กำลังกินข้าวเพราะว่ามาถึงตอนเที่ยง โอเคเดี๋ยวมารอดู ตอนเขาขึ้นกันเลย
2 hours later.
นี่นะครับผมกำลังขึ้นแล้ว กี่ลูกไม่รู้นะครับเดี๋ยวขึ้นเสร็จค่อยถาม
ตัวช่วยไปไหนเนี่ย ตัวช่วยไปไหน
นะฮะ โอ้ยาวไปนู่นเลย
มันน่าโมโห งานทุกอย่างอยู่กับเราหมด
เขาร้อยเชือกมานะครับร้อยเชือกแล้วก็ดึง มันก็จะมาเป็นทางอย่างนี้เลย นะร้อยเชือก ก็ ดึงเชือกมาดึงเชือกมานะครับ
ต้องลงเองด้วยนะ วันนี้ต้องลงเองนะ วิ่ง ฝั่งข้าม โอ้
นี่แล้วไปลงชื่อดิ คุยอ่ะ
3ลงที่เดียวกัน
อันนี้เสียปะเนี่ย
ฮะ
ไม่เอาลูกกันไม่เอาเป็นเยอะเก็บไปกินนะ เอากี่อัน เอาไปน้ำเลยเปล่า
ไป
น้ำก็เก็บไปกินไง
น้ำเอา
เบียร์เบียร์เบียร์
ไม่แน่เขาเห็นราคาแล้วเขาอาจจะเอาไว้กินเองก็ได้
ก็มีคน ดึงเชือกมาเรื่อยดึงเชือกมาเรื่อยนะครับแล้วก็มาล้าง มะพร้าวก่อน
เสียงน้ำไม่มีหมดเลย
นะพอดึงเชือกมามันก็มาตามเชือกเลย
ว้าว เรือบานเลย
บอสทำอะไรมา
ไม่รุ่ง
เอาทิ้งเฉย
ฮะ
เติมมันนะ
หรือว่าเรารถไปจอด
เติมมันนะ
เดี๋ยวหักไปครึ่ง
มันต้องลงบินใช่ไหม
เออ ให้เป้เขียนไม่ถึง
มันต้องลงบินไง
แบบที่นะเสิร์ชทำอ่ะ
โอเคครับผมก็ประมาณนี้แหละครับผม นี่ก็คนล้างเสร็จโยนขึ้นมาคัดเสร็จก็โยนขึ้นรถนะครับ โอเคเดี๋ยวเรา ไปดูเดี๋ยวตอนขึ้นเสร็จก็เดี๋ยวถ่ายให้ดูอีกทีนึงนะครับผม เพราะว่าขึ้นเสร็จแล้วต้องไปขึ้นมะพร้าว ต้มอีกนะครับโอเคไว้เจอกันครับผม
2 hours later.
นี่ครับผมก็ใกล้เสร็จแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปขึ้น มะพร้าวต้มอีกนะครับผม ก็ใกล้เสร็จแล้ว 1,000
ว่ามันเป็นเหมือนเผา
เท่าไหร่วะ 1,500 ลูกนะครับ 1,500 ลูก เดี๋ยวไปขึ้นมะพร้าวต้มอีกนะครับไม่รู้เท่าไหร่ ก็เดี๋ยวรอดูกันนะครับผม อันนี้ก็ขึ้นอีกคันนึงนะครับที่เหลือก็ขึ้นอีกคันนึง จอดอยู่ข้างหน้านะครับจอดอยู่ข้างหน้าผม โอเคของผมก็ 1,500 ลูกก็ประมาณนี้นะครับไม่สูงเท่าไหร่ก็เดี๋ยวไปขึ้นมะพร้าวต้มต่อ โอเคไว้เจอกันที่ขึ้นมะพร้าวต้มเลยครับผม นี่นะครับผมตอนนี้ก็มาถึงที่ ขึ้นมะพร้าวต้มแล้วนะครับ ก็เต็มที่แล้วครับวันนี้ ผมว่าน่าจะมี4 ตันบวกๆนะครับ4 ตันกว่ามีแน่ เป็นโรงงานนะฮะโรงงานใหญ่เลย นี่นะครับ อยู่บ้านแพ้วนะครับผม อยู่ใกล้ๆกับ วิไลครับวิไลการอาชีพบ้านแพ้ว ปลายทางอุดรธานีนะครับผม เปิดท้ายไปด้วยนะครับ มีในตะกร้าอีก4 1 2มีในตะกร้าอีก4ตะกร้านะครับเราเปิดท้ายไป ก็จะเลยคอกมานิดนึงนะครับ ไม่สูงเท่าไหร่ แต่หนักครับผม ไอ้หนักหนักแน่ พี่แกก็แข็งแรงมากเลยครับ <laughs> ยกคนเดียว ยกแล้วก็เดินมา นี่นะพี่แกก็เดิน เดินแล้วก็ยกมานะ เหลืออีกประมาณ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ประมาณ10กว่ากระสอบ ใช้ได้ครับผม โอเคครับผมก็เดี๋ยวไปเจอกันตอน ขึ้นเสร็จเลยนะครับผมตอนใกล้จะออกเดินทางนะ ไปเจอกันครับผม
2 hours later.
ครับผมนี่นะครับก็ ขึ้นเสร็จเรียบร้อยนะครับ คลุมผ้าก็ประมาณนี้เลย หนักอยู่นะครับผม หนักพอสมควร นะครับ แล้วก็ คลุมผ้าแล้วก็ประมาณนี้นะครับ โอเคไว้เจอกันกลางทางครับผม นี่นะครับผมก็มาจอดกินข้าวนะครับ เนี่ย ก่อนจะเข้า M6 นะครับผมนี่ ร้านอยู่ซ้ายมือ นะรถก็ถือว่าพักรถไปในตัวนะครับผม นะ ก่อนจะเข้า M6 ประมาณ500 เมตรจะมีร้านข้าวอยู่ เราก็ มาจอดกินข้าวเลยนะครับผม โอเคกินเสร็จเดี๋ยวเดินทางต่อครับ โอเคครับผมก็ลงของเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็ไม่ได้ถ่ายให้ดูนะตอนลงเพราะว่า จอดรถรอเขาลงแล้วก็เขาลงเสร็จเขาก็มาเคาะกระจกนะเพราะผมหลับนะ ก็จอดรถรอเขาเสร็จปุ๊บ เขาลงเสร็จเขามาเคาะประตูบอกว่าลงของเสร็จแล้ว ผมก็เลยไม่ได้ถ่ายนะครับผมเพราะว่าหลับอยู่ โอเคถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับผม ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ